ทาเบมัสไม่มีกาเลยนะ กลายเป็นคำถามแล้วจ้า แปลว่า เหมือนเหมือนกับคำว่าทาเบมัสกานั่นแหละ ก็แปลว่า จะกินไหม จะกินไหมคะ จริงทำได้ แล้วก็ที่ง่ายที่สุดคือคำศัพท์หนึ่งคำนะ เมื่อกี้มันยังเป็นประโยคนะ ไอ้ทาเบมัสเนี่ยยังเป็นประโยคนะคำศัพท์คำเดียวเนี่ยโคตรง่าย อย่างเช่น อะไรดีอะสมมติอันนี้เป็น เอตัวอะไรดี อะไรดี อะไรดี เอ เอ็มพิสึเอ็มพิสึสมมติมันเป็นดินสอเนาะเอ็มพิสึเอ็มพิสึก็จะกลายเป็นคำถามว่า ดินสอเหรอ แบบเนี้ยนะ ง่ายๆนะ อย่างเช่นอันนี้ T-shirt シャツシャツเสื้อเชิ้ตเหรอ เมงะเนเมงะเนเมงะเนกลายเป็นเมงะเนน้องเนกลายเป็นเน เมงะเนจะแปลว่าแว่นตา